สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับจากการใช้งานจริงของเจ้าตัว Xiaomi Mi Smart Scale 2เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยผม ก็ได้ใช้มาได้สักระยะหนึ่งเลยนะครับก็เลยอยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับสั้นๆนะครับเผื่อคนที่สนใจเนี่ยอาจจะ ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับคือก่อนซื้อเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนนี้กล่องเกิงไม่เหลือไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ให้ดูเนี่ยก็เป็นรูป สำหรับตัวแพคเกจจิ้งนะครับที่เราจะได้มานะครับคือเขาจะให้เรามาเนี่ยเป็นกล่องสีขาว นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านในเนี่ยจะประกอบเนี่ยเป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับด้านในนะครับพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยคือขนมงขนแมวเพราะว่ากระจกด้านหน้านี่มันเป็นกระจกนิรภัยนะครับดังนั้นเนี่ย การมีลงมีรอยเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ส่วน ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกเหมือน serial number ของเขานะครับแล้วก็เป็นชื่อลงชื่อรุ่นต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะโหลดตัวแอปเนี่ยก็สามารถโหลดจากเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยมันใช้ถ่านนะครับ ขนาด 3A นะครับมันก็คือการบรรจุ ถ่านของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนถ่านเนี่ยก็สามารถทำได้เอง ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ส่วนสเปคคร่าวๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเชื่อม มันกับตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับจะต้องเป็นมือถือที่เป็น Android 4.4 ขึ้นไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น iPhone เนี่ยก็ต้องเป็น iOS 9.0 ขึ้นไปหรือว่ามากกว่านะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยพอถ้าเกิดว่ารวมกับกล่องเนี่ยนะครับคือน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณที่ 1.5 กิโลกรัมนะครับแต่ว่าสำหรับตัวของมันอย่างเดียวเนี่ยจะอยู่ที่ 1.2 กิโลกรัมเท่านั้นเองซึ่งเบามากๆสามารถแบบหยิบ เดินไปนู่นไปนี่ได้เลยนะครับเบามากๆแล้วก็ถามว่าตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติที่ผมเองเนี่ยชื่นชอบยังไงเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้แทนเครื่องชั่ง สินค้าหรือว่าสิ่งของได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถชั่งน้ำหนัก ได้น้อยที่สุดเนี่ยอยู่ที่100กรัมนะครับดังนั้นเนี่ย เราสามารถ ใช้เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักของบุคคลหรือว่าของครอบครัวก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น ที่ชั่งน้ำหนักนะครับสำหรับ การชั่งสิ่งของหรือว่า พัสดุต่างๆก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็สิ่งนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ใช้ เจ้าตัว Mi Fit นะครับเนี่ยผมก็ใช้อยู่แต่ของผมเนี่ยเป็น Amazfit นะครับแต่ว่าสำหรับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถเชื่อมกับเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Mi Fit ได้เลย โดยที่สามารถไปโหลดจากใน Google Play Store นะครับ หรือว่าใน iOS เนี่ยก็จะเป็นพวก Apple Store เนี่ยพวกนี้ก็มีหมดเลยนะครับ สามารถโหลดมา แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับเจ้าตัวเครื่องชั่งน้ำหนักอันนี้ได้เลยนะครับ โดยที่วิธีการเชื่อมเนี่ยมันง่ายแสนง่ายเลยก็คือเราเนี่ยขึ้นไปยืน บนตัว ที่ชั่งนะครับ แล้วก็พอตัวเลขมันขึ้นมาเนี่ย เราก็กดเข้าไปในแอปพลิเคชันของ Mi Fit นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน Mi Fit นะครับแอปพลิเคชัน Mi Fit นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าของผมเนี่ยมันเกิดการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถไปที่ เจ้าตัว My Device นะครับ อยู่ทางด้านขวาล่างนะครับ ตรงคำว่า Profile นะครับ ตรงนี้เลย นะครับ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไป พอมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปในตัว Mi Scale 2 ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะไปสามารถตั้งค่าได้นะครับว่า เราต้องการให้น้ำหนักของเราเนี่ยเป็นกิโลกรัม หรือว่าเป็นปอนด์นะครับ หรือว่าจะสามารถ เนี่ยครับอันที่3เนี่ยนะครับ เราสามารถ ชั่ง ของที่น้ำหนักน้อยๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเคลียร์ Data ได้ แล้วเราก็ คือเวลาที่ เรา ใช้เจ้าตัวแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ย มันก็จะสามารถ track น้ำหนักของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่ชอบออกกำลังกาย หรือว่าคนที่กำลังอยู่ในช่วงของการลดน้ำหนักเนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็น เครื่องมือชนิดหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจมากๆ แล้วราคาเนี่ยไม่ได้แพงนะครับ ราคาตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ไม่ถึงตอนนี้นะนับณตอนนี้เลยเนี่ยไม่ถึง 400 บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องชั่งน้ำหนัก ที่ไม่เกิน 400 บาทที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ทุกคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเครื่องชั่งเนี่ยมันมีแค่เครื่องเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันจะ collect ข้อมูลต่างๆเนี่ยของหลายๆคนในบ้านเนี่ยจะทำยังไงนะครับ คือสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถจดจำนะครับข้อมูลของสมาชิกในครอบครัวเนี่ยได้สูงสุดถึง 16 คน ลองคิดดูว่า 16 คนเนี่ย คือครอบครัว เดียวเนี่ยอย่างเก่งจริงๆอะเดี๋ยวนี้ก็ 4-5 คนเท่านั้นเองนะครับ 16 คนเนี่ยได้ชิวๆเลย แล้วก็มันยังมี guest mode นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนนอกที่อยากจะมาชั่งน้ำหนักเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมีระบบนะครับจดจำ automatic user นะครับ หรือว่าจดจำสำหรับคนที่เคยใช้งานแล้วเนี่ยเขาก็ยังจดจำตรงนั้นได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยเวลาใช้ไปเนี่ยอาจจะต้องมีการทำความสะอาดนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตดูดีๆเนี่ย กระจกนิรภัยเนี่ยมันก็ทนก็จริงนะครับแต่ว่าพอใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะเกิดร่องรอยนะครับพวกรอยขนมงขนแมวรอยนิ้วมือรอยนิ้วเท้านะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ย เครื่องชั่งน้ำหนักส่วนมากเราก็ต้องใช้ เท้าของเราเนี่ยในการชั่งน้ำหนักนะครับดังนั้นเนี่ย ก็มาไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใช้แล้วเนี่ยก็ต้องหมั่นทำความสะอาดนิดนึงนะครับมันก็จะแบบ ใหม่คอยใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับส่วนแบตเตอรี่เนี่ยถามว่าทนไหมเนี่ยตอนนี้ใช้มาได้สักระยะหนึ่งเลยระยะใหญ่เลยนะครับ ก็ ยังไม่มีท่าทีว่าแบตมันจะหมดเลยนะครับแล้วก็มีการใช้งานอยู่ทุกวันด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ยังคุ้มค่าแม้ว่าเราจะแบตมันหมดแล้วเราเปลี่ยนแบตใหม่เนี่ยมันก็ยังคุ้มอยู่ดีแล้วก็ส่วนเจ้าตัวบลูทูธตัวนี้เนี่ยนะครับถามว่าเชื่อมต่อเนี่ย ไวมากแค่ไหนเนี่ยแน่นอนมันเป็นบลูทูธ 5.0 นะครับเชื่อมต่อไวมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องที่แบบเอ้ยถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยเปิด ไอ้เว็บ แอปพลิเคชัน Mi Fit แล้วเนี่ยนานไหมกว่าจะเชื่อมต่อนะครับแค่เปิดแค่บลูทูธเนี่ยมันก็หาเจอแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ มือถือของแต่ละคนด้วยนะครับว่าบลูทูธเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ดังนั้นโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็น เครื่องชั่งน้ำหนักที่ถูกใจ ที่สุดนะครับตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านฐานด้านล่างเนี่ยมันก็ขยุกขยุกหน่อยเนี่ยคือมันก็เวลา กันลื่นเนี่ย มันกันลื่นดีมากๆนะครับสำหรับ คนที่ซื้ออยากจะซื้อให้ผู้ใหญ่เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยซื้อได้เลยไม่มีปัญหาในเรื่องของการลื่นหรือว่าอุบัติเหตุเนี่ยไม่น่าจะมีนะครับก็วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้sansern นะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe